สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปนะครับสัปดาห์ที่29นะครับมกราคมจนถึง2กุมภาพันธ์นะครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับฝั่งขึ้นนับ2นะครับฝั่งลงนับ0นะครับนะแสดงว่าฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่านะครับแล้วระบบก็อยู่ฝั่ง long อยู่แล้วด้วยนะครับงั้นก็อย่าปิดต่ำกว่าหมายเลข0ตรงนี้นะครับนะ0อยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคน822นะครับนะก็จดไว้นะครับอย่าปิดต่ำกว่า822เนาะ ส่วนภาพรวมจะดีขึ้นครับเมื่อเกิดจุดเขียวขึ้นมานั่นเองเพราะนับ wave 2แล้วเนาะ wave 2มันจะเป็นจุดสีแดงใช่ไหมครับถ้าขึ้นจุดเขียวก็แสดงว่ามีโอกาสจะพักนะครับ wave 2จบไปขึ้น wave 3นั่นเองนะครับอันนี้ก็ตามรูปแบบในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX สัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX ครับระบบเราอยู่ฝั่งขึ้นนะครับด้วยเงื่อนไขการกลับทิศของเดิมฝั่ง short นะครับมาเป็นฝั่ง long นะครับด้วยเงื่อนไขการกลับทิศคืออะไรจำได้ไหมครับ5แดง0เขียวจุดเขียวนะครับนะก็เข้ามา entry ฝั่ง long ได้เลยนะครับคนที่ตามสาย follow นะครับก็จะได้ต้นทุนนะครับที่บริเวณนี้เลยนะต้นทุนนะสาย follow นะตรงนี้นะส่วนคนที่นะครับนะอยากจะเข้า wave 2นะครับนะก็รอนะครับนะให้เกิดจุดแดงแล้วกลับมาเป็นจุดเขียวก่อนนะครับนะก็ ไม่ได้ต่างจากกันมากนะคนที่เข้าเงื่อนไขที่เปลี่ยนจากจุดแดงเป็นจุดเขียวตอน wave 2เนี่ยต้นทุนตรงนี้นะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะแต่ไม่ว่าจะเข้าต้นทุนไหนนะครับ2ต้นทุนนี้นะครับก็ราคาก็สะบัดไหลลงมาทั้งสิ้นนะเรียกว่าเจอดอดาวก่อนนะไม่ได้ขึ้นแต่ทีเดียวนะครับไหลลงมาก่อนแล้วก็ลงมาในเกือบวูบนะครับหลุดแนวรับสำคัญนะครับหมายเลข0นะถ้าระบบอยู่ฝั่ง long แปลว่าห้ามต่ำกว่าหมายเลข0ตรงนี้นะก็ราคาก็ไม่ได้ลงมาสุดท้ายก็กลับขึ้นมาทำนะครับไฮสูงขึ้นแล้วก็เป็นนับ wave 3จนได้นะครับคนที่เข้าด้วยเงื่อนไขนะครับนะตาม follow นะครับก็สามารถที่จะพาเหวี่ยงไปได้ทั้งสิ้นนะครับ <laughs> 2 จุดนิดๆครับนะถ้าอิงราคาปิดก็เหลือ2จุดนิดๆเหมือนกันนะครับนะส่วนคนที่เข้ามาด้วยเงื่อนไขการพักตัว wave 2จบแล้วขึ้น wave 3นะครับตรงนี้นะก็เรียกว่าระบบก็พาเหวี่ยงมาได้ไกลประมาณสัก9จุดกว่าๆนะมาอิงราคาปิดก็ประมาณสัก8จุดกว่าๆนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ทุกคนครับตอนนี้นะครับทิศทางของตัว wave เป็นไงบ้างครับฝั่งขึ้นนับ wave 3นะครับฝั่งลงไม่มีละนะครับนะฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันครับทุกคนนะถ้าคุณถือฝั่ง long อยู่แนวรับไหนห้ามหลุดยังไงนะครับนะใครจะเข้ามาเล่น short ต้องรอเงื่อนไขอะไรบ้างครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ